เรามาดูดวงของคนที่เกิดในราศีธนูนะคะ คนที่เกิดในราศีธนูนะคะ ตั้งแต่วันที่ ยี่สิบหก กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะคะ ถึงวันที่ หนึ่ง สิงหาคมนะคะ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด สำหรับคนที่เกิดราศีธนูนะคะ คนที่เกิดราศีธนูนะคะ ช่วงนี้นะคะ คุณมีโอกาสได้เริ่มต้นอะไรใหม่ๆ ได้เริ่มต้นชีวิตใหม่นะคะ ช่วงนี้คุณจะมีความสุขนะคะ อุดมสมบูรณ์นะคะ ไปในเรื่องของอาหารการกินนะคะ ช่วงนี้คุณกำลังคิดอยากจะเริ่มต้นอะไรใหม่ๆ เริ่มต้นชีวิตใหม่นะคะ ช่วงนี้คุณมีเรื่องให้คิดให้ตัดสินใจบางอย่างนะคะ หลายคนนะคะ ช่วงนี้อาจจะต้องระวังในเรื่องของสุขภาพ คิดมาก คิดเยอะนอนไม่ค่อยหลับ ระวังปวดหัวไมเกรนนะคะ มีเรื่องให้คิดให้ตัดสินใจอะไรบางอย่าง คุณมีโอกาสได้ไปติดต่อสถานที่ราชการทหารตำรวจ หรือสถาบันการเงินนะคะ ในช่วงนี้นะคะ หลายๆคนคิดเรื่องคนรักนะคะ คุณมีโอกาสได้เงินก้อนเข้ามานะคะ มีโอกาสได้เงินก้อนใหญ่เข้ามานะคะ ช่วงนี้ใครรอเงินก้อนใหญ่อยู่ มีโอกาสได้เงินก้อนใหญ่ ช่วงนี้คุณกำลังคิดถึงผู้หญิงคนหนึ่ง คิดถึงคนรักของคุณนะคะ คุณมีโอกาสที่จะได้โชคได้ลาภนะคะ จากผู้หญิงนะคะ หลายคนช่วงนี้นะคะ มีเรื่องไม่สบายใจ มีเรื่องให้เสียใจนะคะ กับคนรักนะคะ แต่ถ้าใครอยู่ห่างไกลกันนะคะ ก็มีโอกาสที่จะได้กลับมาเริ่มต้นอะไรใหม่ๆด้วยกัน กลับมาเริ่มต้นครอบครัวใหม่ด้วยกันเหมือนเดิม ช่วงนี้เซนส์ดีเซนส์แรงฝันแม่นเจ้าที่และสิ่งศักดิ์สิทธิ์ให้โชคนะคะ ดวงการงานช่วงนี้นะคะ การงานช่วงนี้อาจจะเป็นงานที่มั่นคงมากขึ้น คุณจะมีงานที่มั่นคงนะคะ แล้วก็คุณจะขยันในเรื่องของการทำงานเป็นพิเศษในช่วงนี้นะคะ อาจจะต้องระวังเรื่องสุขภาพสักนิดหนึ่งนะคะ ในบางครั้งนะคะ ช่วงนี้การงานค่อนข้างดีไปได้ดีไปได้สวย ดวงการเงินนะคะ การเงินคุณมีโอกาสได้เงินก้อนใหญ่เข้ามานะคะ ขึ้นไพ่เศรษฐีมาเลยนะคะ มีโอกาสได้เงินก้อนใหญ่เข้ามานะคะ แต่รายจ่ายค่อนข้างเยอะนะคะ หมดไปกับ อ่า ค่าใช้จ่ายของบริวารลูกหลานนะคะ บริวารลูกหลาน สุขภาพของตัวคุณเอง สุขภาพของคนรักของคุณและคนในบ้านนะคะ รายจ่ายค่อนข้างเยอะ ระวังมีเรื่องให้เสียใจไม่สบายใจเกิดขึ้น คุณค่อนข้างคิดเยอะคิดมากนะคะ ในช่วงนี้นะคะ ดวงความรักของคนโสดนะคะ ดวงความรักของคนโสดตอนนี้มีโอกาสได้พบรักกับคนข้าราชการทหารตำรวจหรือคนในเครื่องแบบนะคะ หรืออาจจะเป็นคนที่ทำงานเกี่ยวกับทนายนะคะ ทำงานเกี่ยวกับกฎหมายนะคะ เข้ามาจีบเข้ามาชอบ คุณมีโอกาสได้เริ่มต้นชีวิตใหม่ได้เริ่มต้นรักใหม่ๆนะคะ ดวงความรักของคนมีคู่นะคะ ถ้าใครมีปัญหากันนะคะ ทะเลาะกันหรือแยกกันอยู่ มีโอกาสได้กลับมาเริ่มต้นกันใหม่กลับมาอยู่ด้วยกันอีกครั้งหนึ่งนะคะ ช่วงนี้คุณมีโอกาสที่จะได้สร้างฐานะสร้างครอบครัวด้วยกันนะคะ ใน ในช่วงนี้นะจะมีสิ่งดีๆเข้ามานะคะ สื่อนำโชคของคุณวันนี้นะคะ คืออายุแม่ของคุณนะคะ อายุแม่ของคุณ อายุคนรักของคุณนะคะ อายุวันเดือนปีเกิดของคนรักของคุณให้โชค สีเสริมดวงนำโชคของคุณคือสีแดง สีเขียว สีม่วงให้โชค เลขหน้าไพ่ของคุณคือ หนึ่ง สาม สาม แล้วก็ สาม สี่ ขอให้คุณโชคดีค่ะ